สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ช่อง Inky Bookpacker นะคะสำหรับวันนี้นะคะอิงก็จะมารีวิวนะคะหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่มีเนื้อหาน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความตายค่ะ หนังสือที่ว่ามานะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ นี่นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าจากดับสูญสู่นิรันดร์นะคะ หรือว่า from here to eternity นั่นเองค่ะ ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ From Here to Eternity นะคะ หรือว่าจากดับสูญสู่นิรันดร์เป็นผลงานของนักเขียนที่มีชื่อว่าเคทลิน ดอตี้นั่นเองนะคะ คือตอนแรกนะคะที่หยิบมาเนี่ยอิงก็รู้สึกว่าหนังสือเนี่ยอาจจะพูดถึงเรื่องราวของมรณานุสติใน วัฒนธรรมอื่นๆที่หลากหลายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถามว่า คิดว่าเป็นในแนวทางนั้นไหมเนี่ยก็ อะไรประมาณนั้น เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันจากคือจากโปรยปกหลังอะค่ะเขาก็บอกไว้อยู่ว่าแบบเขาจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องของความตายนะคะ ในหลากหลายวัฒนธรรมอื่นๆนะคะ ที่อาจจะแบบ เราไม่เคยได้ยินเลยนะคะ ว่าในพื้นที่ต่างๆนั้นนะคะ มีวัฒนธรรมความตายเนี่ยหรือว่ามีประชากรนะคะที่มีความเชื่อเกี่ยวกับความตายเนี่ยอย่างไรบ้างเนาะอิงก็เลยสนใจมากนะคะ คือเขาเนี่ยเล่าเรื่องราวของ สถานที่ แต่ละที่นะคะที่มีความเชื่อหรือว่าวิธีการจัดการกับความตายเนี่ย ด้วยวิธีการแตกต่างกันไปนะคะ คือในนี้เดี๋ยวจะอ่านสารบัญให้ฟังคร่าวๆเนาะจะได้รู้ว่าเขาพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ มีโคโลราโดนะคะเครสโตนนะคะ อินโดนีเซียนะคะคือสุลาเวสีใต้นะคะ มีเม็กซิโกนะคะมิโซอาการ มีนอร์ทแคโรไลนานะคะคาโลวี สเปนค่ะบาร์เซโลนา ญี่ปุ่นโตเกียวนะคะ โบลิเวียลาปาสค่ะ แคลิฟอร์เนียจอชัวทรีนะคะ แล้วก็เขาจะเล่าว่าในแต่ละสถานที่ที่อิงได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ มีความเชื่อเกี่ยวกับความตายนะคะ มีความเชื่อเกี่ยวกับ ศพนะคะ การจัดการศพ การจัดพิธีศพ หรือการจัดพิธีกรรมให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าแต่ละที่ที่เขาเลือกมาเนี่ยนะคะ เด็ดมาก น่าสนใจมากนะคะ จะใบ้ให้คร่าวๆละกันอย่างเช่นเม็กซิโกเนี่ยนะคะ ก็คือเราอาจจะเคยดูการ์ตูนใช่ไหมเรื่องโคโค่ใช่ไหมคะ ว่าแบบจะมีพิธีเอ่อเป็น Day of the Dead ใช่ไหมคะ ที่ ญาติพี่น้องนะคะ ลูกหลานเนี่ยก็จะมาทำพิธีโรยดอกดาวเรืองใช่ไหมคะ ที่หลุมศพนะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งนะคะ รูปแล้วก็ คล้ายๆแบบ วัฒนธรรม เชงเม้งของจีนเราเหมือนกันนะคะ คือตั้งรูปภาพบรรพบุรุษใช่ไหมคะ แล้วก็วางอาหารวางอะไรอย่างนี้ไว้นะคะ แต่ว่าสื่อของที่นั่นนะคะ เขาก็จะใช้เป็นสื่อดอกดาวเรืองนะคะ เหมือนที่เราเคยดูในเรื่องการ์ตูนโคโค่นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีการพาไปนะคะ เล่าเรื่องราวของ การจัดพิธีกรรมหรือว่าเทศกาล Day of the Dead เนี่ยนะคะ หรือว่าชื่อเม็กซิกันนะคะ เรียกว่า Días de los Muertos นั่นเองค่ะ เป็นพิธีนี่แหละ Day of the Dead เนาะเหมือนที่เราเคยดูโคโค่กันนะคะ ก็จะมีการจัดตกแต่งประดับหลุมศพให้สวยงามนะคะ มีสื่อเป็นดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็มีการแต่งตัวเป็นโครงกระดูกอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีเทศกาลที่แบบว่าเหมือนเขาเฉลิมฉลองกันนะคะ คือไม่ได้พูดถึงเรื่องความตายที่น่าเศร้านะคะ แต่พูดถึงเรื่องความตายที่ เหมือนคนเม็กซิกันจะเชื่อว่าแบบเราอยู่กับความตายตลอดเวลา live with it นะคะ ก็ให้ enjoy ไปกับมันนะคะ เป็นหนึ่งในเทศกาลร่าเริงนะคะ แล้วก็เป็นเทศกาลรวมญาติแห่งหนึ่งด้วยนะคะของเม็กซิโกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะก็ยังจะมีเล่าเรื่องราวในสถานที่ต่างๆอีกมากมายนะคะ ที่มีวัฒนธรรม การจัดการกับความตาย การจัดการกับพิธีศพนะคะ ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เช่นว่า มีการปล่อยศพให้เน่าสลายไปเอง นะคะ ก็ถามว่าฝังไหม ก็น่าจะเป็นทรงทรงฝังใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งในพิธีฝัง แต่ว่าฝังเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ปกติคนก็จะเอาไปฝังที่สุสานเพื่อที่จะได้กลับไปเคารพศพในทุกๆเดือนในทุกๆเทศกาลอะไรก็ตามถูกไหมคะ แต่อันเนี้ยคือการฝัง เพื่อปล่อยให้ศพเนี่ยเน่าสลาย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปคอยเช็คดูด้วยนะคะ ว่า ศพเนี่ย มันได้เน่าสลาย <laughs> ตามช่วงเวลาที่ที่ได้คิดไว้ไหมอะไรแบบนี้นะ ก็ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ก็คือการปล่อยให้ศพเนี่ยเน่าสลายไปนะคะ ก็เป็นความเชื่อในแต่ละพื้นที่เหมือนกับการ ส่งร่างนะคะ คืนสู่ พื้นแผ่นดินนะคะ หรือว่าพระแม่ของแผ่นดิน พระแม่ธรณี พระแม่ไกอา อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นความเชื่อในในพื้นที่ในแต่ละที่เนาะ แล้วก็มีการอันนี้เด็ดนะ ปล่อยให้แร้งค่ะ นกแร้งเนี่ยแหละค่ะ มากินศพค่ะ เพราะว่าเชื่อกันว่า เนื่องจากการปล่อยไม่ว่าจะเผาไปหรือว่าฝังไปนะคะ ก็จะเป็นการปล่อยให้ศพหรือเนื้อ สูญเปล่าเนาะ การ ปล่อยให้แร้งมากินศพนะคะ เป็นวิธีการที่เชื่อว่าศพเนี่ยจะได้ กลับคืนเป็นประโยชน์สู่ธรรมชาติเนาะ สู่ระบบนิเวศอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เรียกพิธีนี้กันว่าพิธีฝังศพบนฟ้านะคะ เก๋ๆเนาะ ก็คือแบบเป็นการจัดการกับร่างของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ด้วยการปล่อยให้แร้งมากิน มีเจ้าหน้าที่ที่ทำตัวเหมือนเหมือนเพชฌฆาตเนาะ แต่งตัวแล้วก็คอยหั่น ชิ้นเนื้อของศพ แล้วโยนขึ้นไปบนฟ้าค่ะ เพื่อให้แร้งเนี่ยบินมากิน ฟังดูแบบ ไม่เหมือนมันจะแบบสยดสยองหรือว่ามันดูแบบจะน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ในความเชื่อในแต่ละที่ในแต่ละวัฒนธรรมนะคะทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเขาเชื่อว่าการทำแบบนี้คือการยกย่องศพอย่างที่สุด นะคะ ก็ก็เป็นเนื้อหาที่แปลกใหม่แล้วก็ค่อนข้างเปิดโลกมากนะคะ เหมือนผู้เขียนนะคะได้พาเราไปเที่ยวในสถานที่ ต่างๆ แต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักผู้คนในอีกแง่มุมหนึ่งด้วยนะคะ เพราะปกติเราไปเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเราก็จะชอบไปพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ เราก็จะชอบไป สถานที่ทิวทัศน์สวยงามธรรมชาติใช่ไหมคะ อันเนี้ยเหมือนพาไปแบบทัวร์พิธีศพอะทัวร์ความตายอะไรเงี้ย อืม ส่วนหนึ่งนะคะ อิงรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้นะ ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจวัฒนธรรมที่ซับซ้อนของมนุษย์ที่แบบอยู่ในที่ห่างไกลนะคะ ที่มีความแตกต่างกันด้านความเชื่อมากๆนะทำให้เราเข้าใจตรงเนี้ยมากเลยว่ามีมนุษย์อีกหลาย หลากหลายวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมพื้นเมืองที่ ใช้วิธีแปลกๆ ใช้ความเชื่อแปลกๆสำหรับเรานะใช่ไหมในการจัดการกับ กับพิธีศพ ในการจัดการกับร่างของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็เป็นความเชื่อว่าเขาจะว่าว่าคนตายเนี่ยจะกลับไปสู่ที่ใดๆในแต่ละในในแต่ละพื้นที่ที่เชื่อใช่ไหมคะบางที่ก็เชื่อเรื่องของการเผา บางที่ก็เชื่อเรื่องของการฝังอ่ะมีให้ย่อยสลายแล้ว มีโยนให้แร้งกินแล้วนะคะ มีบางวัฒนธรรมนะคะที่จะขุดศพขึ้นมาค่ะ เพื่อเฉลิมฉลองอาศัยอยู่กับศพนะคะ จนกว่าร่างกายเนี่ยจะเน่าเปื่อยสลายไปเอง หรือว่าจนกว่าญาติพี่น้องจะรู้สึกว่าเออควรจะปล่อยให้ศพได้แบบ จากไปนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยระหว่างที่อยู่กินกับศพเนี่ยนะคะ คือ เอ่อจะมีการใช้สารเคมีเพื่อรักษาผิวหนังอะไรเงี้ยค่ะไว้ แล้วก็จะเอาศพมานั่งทานข้าวด้วยกันค่ะ ตั้งเอ่อนั่งนั่งที่ประจำสมมติเป็นคุณยาย ก็เอาคุณยายมานั่งที่ประจำบนโต๊ะแล้วคนอื่นก็นั่งทานข้าวอะไรกันไปก็เสิร์ฟเหมือนคุณยายยังมีชีวิตอยู่ อิงก็รู้สึกว่านี่ก็ดูเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็แปลกที่เขาไม่กลัวเนาะ แสดงว่าเขาอาจจะมีการปลูกฝังกันมาใช่ไหมว่าเออคนตายก็คือญาติของเราเองก็ศพก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอะไรเงี้ย คือเป็นความเชื่อที่ค่อนข้างอาจจะแบบ แปลกใหม่แล้วก็คอนทราสต์กับสิ่งที่เราเคยรับทราบมาตั้งแต่เด็กจนโตใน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 มุมมองศาสนาพุทธในบ้านเราอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่าอ่านแล้วรู้สึกว่าเปิดโลกมากเลยมีประเทศ อื่นๆ คนอื่นๆที่เขาทำกันแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็น่าสนใจอย่างที่บอกเป็นอีกเล่มนึงนะคะ ที่พูดถึงเรื่องราวของความตาย การจัดการกับความตาย ความเชื่อชีวิตหลังความตายนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ก็ถือว่าแปลกใหม่มากนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อิงรู้สึกว่า ได้รับมากๆเลยนะคะ จากหนังสือเล่มนี้คือเรื่องของมรณานุสติค่ะ มรณานุสติ เป็น คำสอนเนาะหนึ่งในคำสอนของศาสนาพุทธ และน่าจะมีศาสนาอื่นนะคะ แต่ว่าคำว่ามรณานุสติเนี่ยเป็นเป็นคำไทยนะคะที่ที่ชอบมาคู่กันกับศาสนาพุทธเนาะ คือมรณานุสติหมายความว่าการตระหนักรู้การรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าวันหนึ่งเราจะตายนะคะ การตั้งสติ แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับมือกับความตาย เพราะว่าความตายเกิดขึ้นกับทุกคน หนังสือเล่มนี้ทำให้เข้าใจมุมมองเรื่องของมรณานุสติ ได้ดีมากขึ้นด้วยทำให้อิงรู้สึกว่าเหมือนจิตวิญญาณเติบโตขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ คือทำให้เรารู้สึกว่าเออความตายเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับเรามากแค่นี้เองนะคะ ยิ่งวัฒนธรรมอื่นๆนะคะทำให้เรารู้สึกว่าความตายเนี่ย ใกล้ชิดเรามาก แล้วก็บางประเทศก็เลือกที่จะปฏิเสธมัน เลือกที่จะกลัวมัน แต่บางประเทศบางวัฒนธรรมก็เลือกที่จะอยู่กับมัน อาศัยกับมัน และบางประเทศบางวัฒนธรรมก็เลือกที่จะเฉลิมฉลองไปกับมันนะคะ ซึ่งอิงรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่ที่ดีมากเลยอะที่ทำให้เราแบบ ระลึกเรื่องมรณานุสติอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เข้าใจความเชื่อในแต่ละที่เข้าใจว่าทำไมแต่ละคนนะคะ ถึงมีมุมมองการใช้ชีวิตมุมมองเรื่องความตายเนี่ยไม่เหมือนกัน เป็นอีกเล่มหนึ่งนะคะที่ใครที่ ชอบท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ก็น่าจะชอบนะคะ ก็หนังสือไม่หนาด้วยนี่บางมากนะคะ อันนี้เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ Bookscape ค่ะนี่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อิงก็คิดว่าน่าจะยังไปตามหากันได้นะคะ ก็ใช้เวลาอ่านน่าจะไม่นานมากนะหนังสือไม่หนาเลยนะคะ กับเล่มนี้นะคะ จากดับสูญสู่นิรันดร์ค่ะ From here to eternity ค่ะ และสำหรับ quote นะคะ หรือว่าประโยคเด็ดๆนะคะ ที่อิงได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ คือมันจะมีอยู่ประโยคนึงนะคะ ที่ เขียนอยู่ระหว่างเส้นทางนี่แหละ แต่อิงรู้สึกว่าเป็นประโยคที่ represent นำเสนอเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นประโยคที่ เหมือนพูดแทนใจหนังสือเล่มนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กับประโยคนี้ค่ะ เมื่อเค้าโครงมนุษย์หายไป และกลายร่างเป็นเถ้าถ่าน ความเศร้าก็จะเข้ามาแทนที่ค่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของการจัดการพิธีศพใช่ไหมคะ ในแต่ละวัฒนธรรมในแต่ละที่เนาะเอ่อก็อย่างที่โค้ดบอกเลยนะคะ เมื่อเค้าโครงหายไปใช่ไหม แล้วกลายร่างเป็นเถ้าถ่านเนาะ เราก็อาจจะรู้สึกว่า ร่าง หรือจิตวิญญาณของคนที่เรารักเนี่ย ได้จากไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ทำให้ความเศร้าเข้ามาแทนที่ร่างร่างนั้นนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าถ้าเรามีมรณานุสติมากเพียงพอนะคะ เราก็จะรู้ว่าในวันหนึ่งนะคะ ที่เราจากไปเราก็เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายเนาะ เหลือไว้แต่สิ่งที่เราเคยทำนะคะ เพื่อให้คนรุ่นหลังหรือว่าญาติพี่น้องของเรานะคะ ได้จดจำนั่นเองนะคะว่า สิ่งที่ เราได้ทำไว้ในตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย มีประโยชน์มีคุณค่ากับคนรอบตัวเราและคนใกล้ชิดเรามากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นโค้ดที่ดีมากเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ เป็นทั้งโค้ดและเป็นทั้งหนังสือที่เตือนสติเตือนใจเรื่องมรณานุสติได้ดีมากจริงๆนะคะ ใครสนใจน่าจะยังไปหากันได้นะคะ ของสำนักพิมพ์ Bookscape นะคะ กับเล่มนี้ค่ะ จากดับสูญสู่นิรันดร์นะคะ From here to eternity ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะ หวังว่าจะชอบแล้วก็จะถูกใจกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะคะ ทุกช่องทางของ inkeysbookpacker ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ อยากจะให้อิงรีวิวหนังสือเล่มไหนนะคะ หรือว่าอยากจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรนะคะ รับรองว่าเนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือนะคะ อิงก็จะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามและดูกันมาจนถึงตรงนี้ค่ะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าอิงจะมารีวิวหนังสือเล่มไหนให้ฟังกันอีกก็ติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ